สวัสดีครับอยู่กับพี่อาร์มนะครับผมและตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Plant vs Zombies 2 นั่นเองนะครับเอาละครับเราก็จะไปลุยกันต่อเลยนะครับผมก็ไปที่เนื้อเรื่อง Far Future นะครับอนาคตแสนไกล มีอยู่ 25 ภารกิจนะครับประเดิมกันที่ภารกิจที่ 1 ก่อน เราก็จะได้เล่นผักเดี๋ยวนะนี่ไงผักลำแสงที่พี่อาร์มอยากได้คล้ายๆกับชุดโกโกวาที่พี่อาร์มอยากได้ไม่ใช่ไม่ใช่คนละเรื่อง <laughs> มันเกี่ยวอะไรกับโกโกวา เอาละครับผมลุยกันเลยโลกอนาคตนี่มันแปลกนะฉันมีความรู้สึกว่าฉันเริ่มหิวหลังจากไม่ได้กินอะไรมา 4,000 ปี จริงๆมันข้ามเวลามาไม่กี่วินาทีหรอกนะ ส่วนหลังบ้านนี่เป็นอะไรเนี่ยมันแลดูแปลกประหลาดเหลือเกินนะฉันตรวจพบพื้นที่แปลกๆในบริเวณนี้ พื้นที่รูปตัว X นะครับ เราสามารถที่จะใส่ปุ๋ยลงไปแบบนี้ได้แล้วมันก็จะสามารถที่จะลิงก์อันตินั่นเอง ก็เป็นกิมมิคของด่านนี้นะครับ ก็เป็นอะไรที่ดี เป็นอะไรที่สุดยอดนั่นเอง ถ้าวางแผนดีๆนะก็จะเป็นอะไรที่โหดมากนะครับ ผีซอมบี้แปลกๆก็โผล่มามีผีเจ็ตด้วยนะผีจรวดนะครับก็ไม่เป็นไรให้มันมา เราก็คงใช้ double ทานตะวันทอลนัทจัดทอลนัทไปเลยบล็อกชอย แล้วก็ถั่วเผ็ดไอผีขี้แซะไม่มาแล้วใช่ไหมถ้ามันไม่มาอย่างนั้นก็เอาหนามหินสายฟ้าแค่นี้ก็น่าจะพอนะครับแล้วก็กระหล่ำน้ำแข็งแล้วกันเขาก็มีเจ้านี้ให้เรานะครับผักหนึ่งให้เราอยู่แล้วนะครับก็ถือว่าดี จัดไปโอ้โหอย่าเพิ่งมาเพื่อน เราปล่อยมันเข้ามาก็ได้นี่หว่าเพราะว่าถึงว่ามันมายังไงมันก็โดนผักหนึ่งเรายิงอยู่ดีนะครับ ช่วงนี้เราก็วางผักอย่างสบายใจวางทานตะวันแบบสบายใจ โอ้มาแล้ว มันกินถั่วมันกินผักกินถั่วเผ็ดเราไหม ไม่กินเว้ย พี่เขาไม่กินถั่วเผ็ดหรอกครับทอนัดขวางได้ไหม ไม่ทันได้ขวางเลยโถตายซะก่อน บล็อกชอยต่อยดิเอ้าบล็อกชอยวางผิดอีก ไปวางอะไรตรงนั้นครับผม วางไกลไปแล้ว ไม่เป็นไรวางไปก่อนด่านหนึ่งมันไม่ยากหรอกครับเนื้อเรื่องหนึ่งก็เซิร์ฟนะเซิร์ฟมันเหมือนกับว่าแนะนำด่านอะไรประมาณนี้นะครับช่วงภารกิจแรกๆมันไม่ค่อยจะแนะนำเท่าไหร่แล้วว่ามันมากันเยอะแล้วว่าบางทีมันมากันเยอะก็น่ากลัวเหมือนกันนะ ถั่วเพชรทำงานสตันหายทั้งแถบ หายไหมถ้าไม่หายเราก็จะให้มันกินอีกนะครับไม่หายว่ะทำไมพี่เขา อึดอะไรกันขนาดนี้ตายกันไปซะตายกันไหมน่ะโอ้ไม่ตายอีก อึดกันเหลือเกิน บล็อกชอยต่อยทีนึงดิ เราจะให้บล็อกชอยต่อยทำไมก็ไม่รู้นะครับ มันก็ต่อยต่อยต่อยไปเถอะมันแหมภารกิจแรกครับเนื้อเรื่องแรกมันก็ไม่มีอะไรใช่ไหมล่ะ โอเค เอาวางผิดอีกโทแทนที่จะวางอันตีใส่บล็อกชอยไปวางใส่ทอนัทซะงั้นมั่วก็ยังชนะนะครับ ได้ไอ้นี่มา มันคืออะไรนะจำไม่ได้แล้ว ไอ้ถั่วเลเซอร์ ใช่ถั่วเลเซอร์ อะไรที่มันแบบเป็นอนาคตก็ต้องเลเซอร์เลเซอร์นะ laser beam ยิงเลเซอร์ทะลุตัวซอมบี้ โหดดีแบบนี้พี่ชอบ เอาละครับผมคราวนี้มีเป็นผีรถเข็นมาด้วย มันไม่ใช่ผีรถเข็น มันเป็นผีรถปีนตะขาบ <laughs> มันไม่ใช่รถเข็นมันขับมา โอเค double ทานตะวัน ทอนัท มังกร ระเบิดเชอรี่ ผักสายฟ้า แล้วก็เอาถั่วลำแสงไปด้วย จากนั้นก็คงเป็นถั่วเผ็ด แบบนี้ดีไหม ไม่รู้ลองดูน่าจะดี เราไม่รู้ว่ารถนั้นมันอึดขนาดไหนนะครับ แต่คราวนี้พื้นมันแปลกไป สามเหลี่ยมก็คง ulti เชื่อมสามเหลี่ยมมั้ง ส่วนกากบาทก็คือ ulti เชื่อมกากบาท มาแล้วครับ เราจะปล่อยเขามาครับ เขาอยากมาก็มา ถ้าเขาไม่อยากมาเขาก็คงไม่มา แต่เขามาแบบนี้แสดงว่าเขาอยากมา เราก็ใช้เขามา พูดวนไปวนมาทำไม มากันอีกแล้ว ทีนี้อยู่ที่ว่าเราจะทำยังไงกับไอ้ตัวนั้น ทอนัดวางดีกว่า เราขี้เกียจจะไปอะไรกับมันครับ เราจะวางทานตะวันไว้ก่อน ผีหัวกรวยครับผม มาจากข้างบนตรงนั้น มังกรเป่าไป เยี่ยม ผีหัวกรวยก็น่าจะตายเพราะว่าถั่วเผ็ดเรานั่นแหละ ผักลำแสง เอ้ยไม่ใช่ถั่วลำแสงเลเซอร์ ไหนลองใช้ดูสิ แซดเข้าไปแบบนี้ครับ เยี่ยม รถมาแล้วครับ โอ้มันกลาง barrier ว่ะ กลาง barrier ใช่ไหมระเบิดทิ้งไป ทีนี้เดี๋ยววางมังกรลงไปครับ ตรงนี้ ภารกิจแรกๆมันยังไม่มีอะไรหรอกครับ มันจะยังง่ายอยู่ ระเบิดทิ้งเลยรำคาญ รีบๆเอาเว็บถัดไปมาได้แล้วเรารีบ เร่งแสงพระอาทิตย์เร่งแสงอาทิตย์กันหน่อย เคทอนัดวางไว้เต็มๆ ผักสายฟ้าวางลงไป เลเซอร์วางลงไป ชนะแล้วล่ะ ไม่มีอะไรละ อยากเห็น ulti เลเซอร์ เราเคยเห็นแล้วล่ะเนาะ มันก็จะแซดแบบนี้นะครับ ระเบิดทิ้ง ปึ้ม หาย โอเค จบ จบแค่นี้เพื่อน มันจบแล้วเพื่อน เพื่อนไม่ยอมจบกับเราอะเพื่อน เป่ามันไป เอาโอเคจบแล้วครับ เราในที่สุดเราก็ unlock ผักเลเซอร์มาแล้ว ถั่วเลเซอร์นั่นเอง ภารกิจที่ 3 คราวนี้มีหุ่นยนต์เด็กมาด้วยนะครับ double ทานตะวัน ทอนัท คราวนี้เอาบล็อกชอยมาไหมไม่เอา เอาอันนี้มาครับกระหล่ำน้ำแข็ง ระเบิด เลเซอร์ผักสายฟ้า แล้วก็เอาอะไรมาใช้ดี อัคคีดีกว่า เล่นอัคคี ผักนี่ใช้ให้หลากหลาย <laughs> ใช้ผักได้หลากหลายมาก นึกจะใช้อะไรก็ใช้ครับ เราเล่นแบบบ้าๆบอๆ ไอ้นั่นมาแล้วหนึ่ง อย่ามา ใครให้มาครับ ถ้าเราวางทานตะวันแบบนี้ เราก็น่าจะสามารถจะใช้ ulti ทีเดียวแล้วได้ ulti 2อันเนาะ เพราะว่ามันเป็นพื้นสีพื้นสามเหลี่ยมนะครับ มากันแล้วครับ พี่เข้ามากันเยอะครับ สายฟ้าลงไปก่อน พอนัดวางลงไปอ้าว ไม่ทัน ไม่เป็นไรหรอก ไม่พังหรอก โอเคแตกไปก่อน ปัญหาคือข้างบนมันมาเป็นผีหัวกรวย โอเค วางเงินลงไปเยอะๆครับ แล้วก็ระเบิดทิ้งไปซะ แล้วก็ไอ้ผีเด็กนี่มันแช่แข็งไปก่อนแล้วกันนะ แซดแซดใส่มันแซดใส่มัน แซดลำแสงใส่มันเยี่ยม เราจะเอาอยู่ไหมครับผม เหมือนจะไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่ เราเล่นอะไรกันเนี่ย เอาผักอะไรมากันครับ บ้าๆบอๆ เล่นดีไม่ว่าดี เออช่างมัน มากันละมากันละ ข้างล่างระเบิดทิ้งไปเลยรำคาญ เออ หายไป ทอนัทที่มันอยู่ตรงนี้ก็เอาออกไปครับ เดี๋ยวไปวางที่อื่น วางลงไป โอ้โห พี่ก็มากันเยอะ อันติวาง ซื้อเรียบร้อย เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ไอ้ผีจรวดนั้นมันไม่โดนสายฟ้าเหรอ ขอชัดๆดิ อ๋อ โดน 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 โอเค โดนอยู่ เออ ตกใจหมดนึกว่ามันไม่โดนสายฟ้าครับ มันต้องโดนสิ อัคคีมา โอ้มากันแล้วผีเด็กแบบเยอะแยะมากมาย เราก็เปิดอันติเลยครับ รออะไรครับผม อันติมีเยอะแยะ พังลงมาอีก อันติแบบโหดๆเถื่อนๆ อุ้ยมาแล้ว blower ครับผม เราจะแยกได้ยังไงว่ามันคือแสงแดดหรือระเบิด มาลองแยกแยะกันดูแล้วกันนะ เนื้อเรื่องอนาคตอันห่างไกลภารกิจที่ 4 เอาชีวิตรอดในขณะที่ sun bomb ได้ร่วงหล่นลงมา sun bomb นี่ก็จะแปลว่าอะไรดี ระเบิดแสงอาทิตย์อย่างนี้เหรอ เออมาจะอะไรก็มาครับ มันเป็นยังไงวะ ไม่เคยเห็น sun bomb blower อยู่ไหนครับ นี่ไง โอเคโอเค double ทานตะวัน เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เราไม่สามารถใช้ทานตะวันได้เหรอ งั้นก็เป็นวอลนัทกระหล่ำน้ำแข็งโอเวอร์ สตาเลีย พวกนี้มาแล้วกัน แล้วก็ทัวเพชรบล็อกชอย ระเบิดประมาณนี้ได้ไหม นี่ไง มันก็จะบึ้มบั้มใช่ไหม อ๋อ โอเค เป็นแสงอาทิตย์ที่ตกมาแบบนี้ ถ้าเราวางผักลงไปในตำแหน่งที่มันมีแสงล่ะ ก็ไม่เป็นไรนี่หว่า คือก็วางๆไปเถอะเนาะ มาแล้วครับ โอเค มันคือ sun bomb ครับผม ถ้าเกิดกดเลย มันจะทำ damage ใส่ผักและซอมบี้แบบไม่เลือกหน้านะครับ เพราะฉะนั้นต้องระวัง ระวังอะไร ระวังไปกดโดนมันเนี่ยแหละ พี่เขาโหด พี่เขาเถื่อน ทีนี้อยากให้มันตกไปในฝั่งซอมบี้บ้าง อยากจะเห็นว่ามันทำ damage ยังไงนะครับ มาแล้ว มาแล้ว เดี๋ยวเราลองกดดูนะ ฟึส ฟิว ไม่เห็นจะทำอะไรเลยวะ โบเวอร์เป่าไป อ้าว ตายไปก่อนที่โบเวอร์จะเป่าอีกโท รถมาอีกแล้ว รถมาอีกแล้ว อย่าให้มันได้ตั้งหลักตั้งโล่ครับ ระเบิดมันทิ้งไป สตาเลียวางไว้ เกกาเกกาไว้ บล็อกชอยแถว2 เอ้า จะวางบล็อกชอย ไอ้พระอาทิตย์ก็มาขวางอีก โธ่เอ้ย โอ้โหมากันเยอะแล้วครับทีนี้ โบเวอร์เป่า ฟืบหายอ๋อวางที่ไหนก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นว่าจะต้องวางให้ตรงเลนเพราะสุดท้ายเขาจะหายกันไปหมดสตาเลียทำงานเยี่ยม ระเบิดมาทิ้งไป อะไรนักหนารถมันสามารถที่จะทับผักเราได้ไหมมันจะเหมือนพวกผีเปียโนไหมไม่ครับ มันจะค่อยๆกินครับ ไม่น่ากลัวเหมือนเปียโนเปียโนนี่อย่างน่ากลัวอย่างหลอนนี่เราจะวางบล็อกชอยเยอะไปถึงไหนเนี่ย ระเบิดทิ้งไปรำคาญ ไปไปมามาภารกิจนี้มันยาวเว้ย มันมากันไม่หยุดไม่หย่อนสักทีครับ ทำ damage ใส่ซอมบี้ฟืส นั่นแหละอ๋อมันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ เป่าทิ้งไป จะมาทำไมครับ จะขี่ jetpack มาทำไม ไอ้ข้างบนนั้นก็ ระเบิดทิ้งไปรถอะไรนักหนา วาง ulti ใส่ถั่วเผ็ด แล้วก็มันก็จะไปแบบนั้นไหนดูซิว่าบล็อกชอยสามารถจัดการกับเจ้ารถคันนั้นได้หรือไม่ก็น่าจะได้อยู่นะ เราก็เพาะพันธุ์ถั่วเผ็ดไปครับช่วงนี้นะเพาะพันธุ์ถั่วเผ็ด ulti เยอะจัด จะจบภารกิจอยู่แล้วยังไม่ได้ใช้เลยก็ใช้มันให้หมดไปเลยครับ เพราะสุดท้ายโบเวอร์มันเป่ามันเป่าออกได้หมดนั่นเอง มันโหดโบเวอร์เนี่ย ทำไมมันไม่มาให้เร็วกว่านี้ครับทำไมมาด่านนี้มันมาช้าเกินไป ผักที่แบบขี้โกง แบบนี้นั่นเอง กินกันเข้าไปครับ ท้องเสียกันตดแตก ระเบิดเลยแล้วกันรำคาญ หาย ถั่วเผ็ดราคาถูกแต่ใช้งานได้ดี นี่อะไรเนี่ย UFO อะไรครับ แค่ดูฉันก็รู้แล้วว่านั่นคือ UFB Unidentified Flying Brain มันจะแปลเป็นไทยว่าอะไรวะเนี่ย Unidentified สมองบินได้ที่ไม่สามารถระบุตัวตนได้ UFB นะครับไม่ UFO ด้วยนะ อะไรกันเนี่ยไอ้เดฟมั่วอีกแล้ว เนื้อเรื่องอนาคตอันแสนไกลภารกิจที่5อุ้ยคราวนี้มีผี robot อะไรมาด้วยแต่คราวนี้ไม่มีผี jetpack นะไม่ต้องกลัวครับ double ทานตะวันมาก่อนทานตะวันบ้างดีกว่าใช้เงินน้อยดีทานตะวันเอนดูเรียนผักตบถั่วเผ็ดหนามหินสายฟ้าเลเซอร์โอเค อ๋ออัปเกรดเลเซอร์ได้นี่นะจัดครับ level up ลุย คราวนี้มีพื้นหลายรูปแบบมาก วางไปก่อน เราวางเอนดูเรียนได้ก็จะวางนะครับ จะวางเป็นเอนดูเรียน ทุเรียนหรือว่าจะวางเป็นผักตบดีตบแล้วกัน ตบมันกลับไปไม่ต้องให้มันมาจะมาทำไมตบถ่วงเวลาไว้เฉยๆไม่มีอะไรหรอกครับ ตบกลับให้ไปโดนหนามหิน เถื่อนมาก ข้างล่างครับข้างล่างแฟตโอเคใช้ปุ๋ยแบบนี้เลยเหรอ มันต้องเป็นอะไรที่สิ้นเปลืองโดยใช่เหตุนะเนี่ยเราจะให้ผักตบมันตบกลับไปโดน หนามนะครับ ไม่รู้ว่าที่คิดไว้มันจะได้ผลหรือเปล่า แต่มันก็เหมือนจะได้ผลนะก็ไม่เลวเหมือนกัน ได้ผลอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ทำเป็นเล่นไปนะครับมาละ มันคือผีหุ่นยนต์ประเภทหนึ่งซึ่งมันเดี๋ยวลองตบดูก่อนตบกลับไปตบกลับไปแล้วก็โดนหนามเหมือนเดิม ก็เป็นอะไรที่ใช้ได้นะครับ เสริมพลังลงไป เราก็วางหนามไปเรื่อยๆในภารกิจนี้เราเจอแต่ผี ไม่ได้โหดมากก็ค่อยๆเล่นไปครับฟืบตบกลับไปแบบอันติตรงไหนที่ยังไม่ได้วางหนามก็วางลงไปครับหนามหินเราโหดนะเพื่อน นายจะไม่เจ็บอะไรสักหน่อยเลยเหรอโอ้โหมันไม่เจ็บจริงๆครับพี่เขาไม่สะดุ้งสะเทือน เลเซอร์มานะมันเอามานะไม่ได้ยิงใครเลยเลเซอร์นะ โอเค ยิง ได้ยิงสักหน่อยก็ยังดีอาทีหนึ่งจืดจืดโอเค อ่ะเรียบร้อยจบไป ง่ายดีเว้ยเอาละครับผมประมาณนั้นประมาณนี้ทีนี้ภารกิจถัดไปเราจะได้ซีตรอนมาแล้วซีตรอนจะยิงพลังบอลนะครับเป็นกระสุนพลาสมาอันนี้พี่อาร์มชอบมาก และแน่นอนว่าเขาจะเป็นผักลูกรักของพี่อาร์มต่อไปนั่นเองแต่ตอนนี้นะครับพี่อาร์ม CatZGamer และเกม Plant vs Zombies 2 นะครับก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะแล้วพบกันโอกาสหน้าครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ
ดูแลถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม